สวัสดีครับทุกคนยินดีรับเข้าสู่ช่องสอนอะไรดีก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดลูกกระดิ่งให้ช่องนี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูช่องนี้แล้วนะครับผมก็แน่นอนครับผมต้องติดปัญหา iPhone ติด iCloud หรือว่าติด Apple ID นั่นเองนะครับผมหน้าตาของตัวมือถือก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็จะขึ้นถูกล็อกโดยเจ้าของอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยนะก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ Unlock iPhone Locker Off อะไรเนี่ยก็ว่ากันไปนะครับ เนี่ยนะติดปัญหานี้กันอยู่ใช่ไหมโอเคอย่าเพิ่งด่าผมนะผมขออธิบายให้ฟังก่อนนะครับ เครื่องติด iCloud นะครับผม หรือ iCloud Lock Activation Lock นะครับผมหมายความว่าเครื่องนั้นยังผูกกับ Apple ID ของเจ้าของเดิม ถ้าไม่ทราบ Apple ID และรหัสผ่านนะครับผมจะไม่สามารถใช้งานเครื่องได้เต็มที่ เพราะนะครับผมระบบของ iPhone ออกแบบมาเพื่อป้องกันการสูญเสียหายหรือถูกขโมยนั่นเองครับหนึ่งนะครับผมก็คือวิธีการแก้ที่ถูกต้องและปลอดภัยที่สุดนั่นเองนะครับผมก็คือหนึ่งเลยนะครับผมใส่ Apple ID และรหัสผ่านนะครับของเจ้าของเดิมนะครับผมเป็นวิธีเดียวที่ Apple แนะนำและปลอดภัยดีที่สุดนะครับ ถ้าเป็นเครื่องของเราเองเนี่ยแต่ลืมรหัสผ่านสามารถกู้รหัสผ่านได้ที่ iforgot นะครับผม apple.com นะครับผมหรือ apple.com นั่นเองนะครับผม 2 ติดต่อเจ้าของเดิมหากซื้อเครื่องต่อมานะครับผมให้ติดต่อให้เขาช่วยลบเครื่องออกจากบัญชี iCloud ของเขานะครับเจ้าของเดิมสามารถเข้าไปที่ icloud.com นะครับผมเลือกที่ Find My iPhone นะครับผมแล้วลบอุปกรณ์ออกจากบัญชีได้นะครับ 3 นะครับผมให้ติดต่อ Apple Support นะครับผมถ้าเครื่องเป็นเครื่องคุณจริง และมีหลักฐานการซื้อเช่นใบเสร็จ ใบกำกับภาษีตรงกับ IMEI หรือ Serial Number นะครับผมก็สามารถนำไปติดต่อที่ศูนย์บริการ Apple เพื่อขอปลดล็อกได้นะครับผมสิ่งที่ควรระวังเฮ้ยไม่มีวิธีลบ iCloud แบบถูกกฎหมายและปลอดภัยนะครับ โดยนะครับผมไม่ใช้ Apple ID เดิมหรือหลักฐานยืนยันความเป็นเจ้าของ โปรแกรมหรือบริการที่อ้างว่าปลดล็อก iCloud ได้ ส่วนใหญ่เป็นมิจฉาชีพนะครับ หรือวิธีการผิดกฎหมาย ซึ่งอาจทำให้เครื่องเสียหายใช้ไม่ได้หรือเสี่ยงโดนโกงนะฮะ ถ้าซื้อเครื่องที่ติด iCloud มาแล้ว ไม่สามารถปลดเองได้แน่นอน เว้นแต่เจ้าของเดิมช่วยนะครับ ถ้าอยากได้เครื่องใหม่พร้อมใช้งานนะครับผมโดยไม่ติด iCloud ทางออกที่ปลอดภัยที่ดีที่สุดนะครับผมคือซื้อเครื่องที่ไม่ติด iCloud หรือให้เจ้าของเดิมปลดให้ครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการนะครับผมไอ้เครื่องติด iCloud นี้นะครับผมมันก็มีวิธีการทำได้ แต่มันคือวิธีการที่ผิดกฎหมายทั้งนั้นแหละนะครับ ถ้าจะให้ดีที่สุดคือถ้าเป็นของคนเราจริงๆ เราเองก็ต้องมีกล่องรหัสมีอะไรนั่นแหละนะครับผมนะ ก็วันนี้ก็มาให้ข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะครับ